ภายหลังจากที่ขุนพลนักเตะทีมชาติไทยประเดิมสนามฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบสี่ ด้วยผลงานที่สุดยอด บุกมาชนะทีมชาติสิงคโปร์ได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์สปอร์ตฮับ ภายหลังจบเกมครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยก็ได้กล่าวชื่นชมผลงานของลูกทีม แต่ก็ยังยืนยันว่าทีมยังคงต้องทำงานอย่างหนักในอีก สอง เกมที่เหลือ
Maybe can exciting โอเค แน่นอนนะครับก็กองหลังของเราเนี่ยก็มีปัญหาบ้างเพราะว่าความสัมพันธ์อย่างที่บอกปิ๊กเองปฏิวิวัฒน์เองกับ อดิศรนะครับก็ครึ่งแรกก็ก็ก็อาจจะตื่นเต้นไปบ้างนะครับแต่ก็ค่อยๆให้เวลาเดินเดินทางไปนะครับแล้วก็ทุกคนก็ปรับได้ดีโดยเฉพาะอดิศรตอนแรกก็มีเหลืองด้วยนะครับก็ โอกาสที่จะเสียฟาวล์อีกครั้งก็เป็นใบแดงได้ก็ก็บีบตอนครึ่งครึ่งพักครึ่งนะครับแต่ทุกคนก็ทำได้ดีนะครับ โอเค <laughs> นะครับก็ แน่นอนนะครับ แมตช์หน้าเราต้องดูผู้เล่นของเราก่อนว่าบาดเจ็บหรือเปล่านะครับแต่เชื่อมั่นว่าสิงคโปร์ต้องการให้เราชนะมาเลเซียแน่นอนเพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่รอบต่อไปฉะนั้นเราก็ต้องทำงานหนักกับมาเลเซียกับพม่านะครับ
สำหรับนักเตะทีมชาติไทยจะลงเล่นเกมนัดที่ สอง ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน โดยการพบกับทีมมาเลเซีย ในเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย วันชัยไกรสอนขจิตถ่ายภาพ ยิ่งรักรักสุวรรณ ทีมข่าวคมชัดลึกและเนชั่นทีวี รายงานจากประเทศสิงคโปร์